กัดทหาริชาดกโทษแห่งการแบ่งชนชั้นนับแต่โบราณนานมาณถิ่นกำเนิดพระพุทธศาสนานั้นยังมีการถือชนชั้นกีดกันวันณะกันอย่างรุนแรงแม้แต่ในหมู่พระประยรญาตขององค์พระพุทธศาสดาเองก็ตามอุสาสางวาระหนึ่ง เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอดสองพระญาณก็ทรงพบว่าความทุกขเวทจากวันนะได้เกิดกับพระญาติแห่งสากยาวงศ์ขึ้นแล้วพระองค์ทรงมีทิพย์ญาณเห็นพระราชธิดาของพระเจ้ามหานามะแห่งกรุงกบิลพัทได้ถูกขับจากพระบรมมหาราชวังแคว้นโกศลอีกทั้งยังถูกถอดพระยศอัครมเหสีของพระเจ้าประเสนทีโกศล แม้พระโอรสวัทุตพะก็ถูกถอดจากการเป็นรัชทายาทไม่ละเวน้นทั้งทั้งที่มิได้ทำความผิดใดๆความเป็นมาทั้งหมดเกิดจากพระเจ้าประเสนที่โกศลส่งเลื่อมใสในองค์พุทธศาสดาอย่างสูงสุดหวังเกี่ยวดองเป็นพระประยุรยาตจึงได้ขอพระราชธิดาของพระเจ้ามหานามะซึ่งร่วมราชวงศ์เดียวกับพระพุทธองค์มาอภิเษก โอ้โหวันนี้มีแขกต่างวังมาตั้งเยอะแยะแนะ่เขามาทำอะไรกันนะอืมราชวงศ์ของเราก็ราชสกุลเก่าแก่ท่ดาของเราก็น่าจะได้อภิเสกกับเจ้าเมืองที่คู่ควรกว่าแขว้นโกสนแต่ครั้นจะไม่ยอมก็เกรงว่าจะมีภัยสงครามตามมาเป็นแน่จะทำยังไงดีนะอ๋อนึกออกแล้วเช่นนี้เราส่งวาสภคติยา ไปอภิเษกกับพระเจ้าประสเสฐที่โกศลดีกว่าใครจะไปรู้ว่ามารดาของนางเป็นเพียงนางทาสีวันณะจันทานต่ํ่ำต้อยเรานี่ช่างฉลาดจริงๆตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าประสเสฐที่โกศลก็ได้อภิเษกกับพระธิดาวาสภะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขโดยไม่มีใครรู้เรื่องวันณะต่ำต้อยของพระนางเลย น้องหญิงช่างงดงามเพรียบพร้อมสมเป็นราชสกุลศักยวงศ์จริงๆพี่ดีใจจริงๆนะที่ได้น้องหญิงมาครองคู่น้องมีความสุขเพคะที่ได้อยู่ใต้ร่มฉัตรแคว้นโกศลล่วงมาอีกหนึ่งปีพระธิดาวาสภะก็มีพระประสูติการพระโอรสพระเจ้าแคว้นโกศลดีพระไทยดุจได้แก้วจากสวงสวรรค์ <c oughs> ลูกพ่อนี่แล้วคือโซ่ทองระหว่างโกศลกับศักยยวงของพระพุทธองค์ <c oughs> ข่าวนี้สะพัดไปทั่วชมพูทวีปเท้าพระยาต่างแดนก็พากันมาชื่นชมพระบารมีอย่างสาวัตถีเมืองหลวงแห่งแคว้นโกศลมิได้ขาดลูกให้เสด็จพ่ออุ้มนานๆเสด็จพ่อจะเหนื่อยนะจ๊ะ ได้แล้วความลับเรื่องชาติตระกูลทางมารดาของพระมเหสีวาสพคัติยาก็ถูกเปิดเผยขึ้นในวันหนึ่งหึหญ่ยยสวรรค์แกล้งข้าให้ต้องร่วมชีวิตกับจันทานต่ำต้อยเช่นนี้ไม่น่าเลยทำไมน้องหญิงต้องปิดบังเราด้วยแล้วนี่เราจะสู้หน้ากับราษฎรของเราได้เช่นไรถึงจะอาลัยรักสักปานใด พระเจ้าประสเสนที่โกศลก็ต้องตัดพระไทยขับใสไปตามราชประเพณีราชธิดาผู้พัดบ้านเมืองก็ต้องอุ้มโอรสชันสาเพียงขวบปีมาเลี้ยงดูอย่างตำหนักเล็กๆท้ายพระราชวังสรงประทับอยู่ตำหนักนี้เถอะหม่อมฉันจะช่วยดูแลพระโอรสเองไิครัโถน่าสงสารโอรสน้อย ทำไมต้องมาลำบากอย่างนี้ด้วยขอบใจเจ้ามากขอบใจที่ไม่ทิ้งเราไปอีกคนเหตุอันเป็นทุกนี้เกิดจากการถือตนแบ่งชั้นโดยแท้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้แจ้งในพระญาณโดยตลอดพระองค์มีพระทัยเปี่ยมล้นด้วยเมตตา ทรงปรารถนาอนุเคราะห์พระนางกับโอรสผู้ปราศจากความผิดและปรารถนาจะขจัดความหลงตนถือชั้นวันณะในแผ่นดินให้หมดสิ้นไปรุ่งอรุณวันหนึ่งพระองค์จึงนำพระภิกษุสงฆ์ออกจากพระเชตวันมหาวิหารสู่พระบรมมหาราชวังนครสาวัตถีพระบรมศาสดาจะเสด็จพระบรมราชวังทำไมนะไปโปรดพระเจ้าประเสณที่โกศลสิทานเราเรีบตามเสด็จเถอะ องค์พระศาสดาทรงเสด็จไปประทับบนพระพุทธอาฏในท้องพระโรงเมื่อฉันพัฒหารเสร็จสิน้นก็ทรงตรัสถามหาพระมเหสีของพระเจ้าประเสนที่โกศลมหาบาพิษมเหสีของท่านบัดนี้อยู่ที่ไหนเออเอ,อ,อยู่ที่ตำหนักเล็กท้ายวังนูน่นพระเจ้าคะ่ะเมื่อพระเจ้าแคว้นโกศลเล่าความจริงถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ตรัสถามด้วยเมตตาดูก่อนมหาบพิษพระนางวาสภะนี้เป็นทิดาพระราชาแห่งศากยะนางมายัางเมืองนี้ด้วยใครขอให้มา ข้าพระพุทธเจ้าไปสู่ขอนางมาเป็นมเหสีเองพระเจ้าค่ะดูก่อนเถอะมหาบพิษนางเป็นธิดาพระราชามาสู่พระราชาได้โอรสก็โดยอาศัยพระราชาชะไหนพระโอรสนั้นจึงไม่มีสิทธิ์ในบัลลังก์ของพระชนกเล่าเอออืมเออเออมหาบพิษเมื่อครั้งอดีตก็เคยมีพระราชา ซึ่งมีพระโอรสกับหญิงเก็บฟื้นมาแล้วเมื่ออยู่กันเพียงไม่นานพระองค์ยังทรงยอมมอบราชสมบัติแด่รัชทายาทนั้นได้โธ่น่าสงสารมเหสียิ่งนักเมื่อไรเนี่ยเจ้าจะเลิกร้องไห้เนี่ยมเหสีเนี่ยไปหยุดตำหนักเล็กเป็นเดือนแล้วนะนี่ยังร้องอยู่อีก พระเจ้าประเสฐที่โกศลแม้จะเคารพเชื่อฟังพระบรมศาสดาแต่ก็ยังไม่สบายพระไทยนักกับการยอมรับจึงกราบอาราธนาให้ทรงเล่าเรื่องในอดีตชาติครั้งนั้นพระบรมศาสดาจึงทรงตรัสกัดทหาริชาดกขึ้นแสดงโปรดไว้ดังนี้ครั้งกระโน้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัย์ยังเป็นกษัตริย์หนุ่ม ได้เสด็จประพาสป่าเพื่อการบันเทิงพระหารุไทยเป็นหนึ่งนิดกระทัง่งเมื่อครั้งหนึ่งที่เสด็จประพาสยังอุทยานใกล้กำแพงเมืองพวกเราอย่าประมาทต้องอารักขาไว้ให้ดีนะเจ้า,มาแมลงวันบังอาจมาบินใกล้องคเหนือหัวของเรานี่จิ้มสเลพวกเจ้าเสียงเบาๆหน่อยเถอะนวกหจูจริงๆธรรมชาติอันรื่นรมครานั้นครอบงำจิตใจกษร,ริย์หนุ่ม ให้ตกอยู่ในอารมณ์รักไว้อย่างละมุนละไมเอ๊ะเสียงผู้ใดช่างไพเราะน่าฟังยิ่งนักพระเจ้าพรหมทัตรับสั่งให้ผู้ติดตามเดินทางล่วงหน้าไปก่อนด้วยปรารถนาจะพบเจ้าของเสียงที่สดใสดุดนกน้อยนั้นเธอเป็นใครกันน่ะทำไมถึงขับร้องได้จับใจเช่นนี้โอ้นามไม้หรืออับสรสวรรค์แปลงกายมาครองหัวใจเราแน่ๆ พระเจ้าพรหมทัตทอดพระเนตรนางงามร่ายรำขับร้องอย่างร่าเริงอยู่ครู่หนึ่งจึงแสดงองค์ออกไปน้องหญิงอุ๊ยใครนะเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนอะ่ะขออภัยเถิน้องหญิงที่ข้าทำให้เจ้าตกใจข้าได้ยินเสียงน้องหญิงร้องเพลงช่างไพเราะน่าฟังยิ่งนักจึงเดินตามเสียงมาเมื่อนางงามนั้นคลายความตกใจ พระเจ้าพรมทัตก็ปลอบโยนด้วยมัทรสวาจาส่งเผยความในใจข้อที่โดนกามเทพยิงสอนรักปักสวงตั้งแต่แรกเห็นแม่ท่านช่างปากหวานจริงๆจุดเริ่มต้นดังกล่าวนั้นนำความผูกพันรักใคร่จนล่วงล้ำเกินเลยตามธรรมชาติฉันชายหญิงเวลาล่วงมาเกือบร้อยราตรีหญิงชาวป่าสัมผัสว่าเริ่มตั้งคันและมีนิมิต เห็นแสงในคันสว่างพร่างพรายท่านพี่น้องตั้งคันเพคะและน้องอ่ะมีนิมิตแปลกๆเห็นแสงในคันส่องสว่างออกมานิมิตอย่างเนี้ยแปลว่าอย่างไรก็ไม่รู้นะเพคะโอ้น้องหญิงนิมิตของเจ้าเป็นนิมิตด,ดีนะจ๊ะองค์พรมทัตโสมนัสยินดีนักส่งถอดพระธรรมรงโกเมนประทานให้วงหนึ่ง น้องหญิงเอ๋ยหากทารกเป็นหญิงเธอจงนำแหวนนี้ขายไว้เลี้ยงชีวิตเธอแต่หากทารกเป็นชายเจ้าจงนำเขาไปหาพี่ในพระนครแล้วพระเจ้าพรหมทัตก็เสด็จจากไปดูแลรักษาตัวให้ดีนะน้องหญิงพี่ต้องกลับไปทำภารกิจเสียทีสาวชาวป่าเฝ้าถนอมคันจนครบกำหนดเวลาก็คลอดเป็นกุม,มารน้อยงดงามน่ารัก นางเลี้ยงดูต่อมาอีกจนวัยเดรุ่นนั้นย่างเข้าห้าขวบปีแม่จา๋าพ่อหนูเล่าพ่ออยู่ไหนอ่ะทำไมพ่อไม่อยู่กับเราละแม่ไวถึงเวลาแล้วอ่ะแม่จะเล่าเรื่องพ่อของลูกให้ฟังนะจ๊ะจ๊ะแม่จา๋าวันหนึ่งซึ่งความสงสารบุตรมากล้นจนเก็บเป็นความลับไว้ไม่ไหว จริงใช่ไหมจะแม่หนูมีพ่อใช่ไหมแล้วพ่อหนูอยู่ไหนแล้วจะแม่โธ่ลูกรักของแม่ช่างน่าสงสารจริงๆนางให้กุมารน,นั่งลงประนมกรแสดงความเคารพดุดนั่งอยู่เบื้องพระพักของบิดาก่อนเผยพระนามพ่อของลูกก็คือ พระเจ้าพมธาต์เป็นพระราชาของเราชาวพร,ราณสีทั้งมวลจริงเหตจ้าแม่ลูกออยากกราบพระบาทพ่อสักครั้งก็ได้จ้าพรุ่งนี้แม่จะพาเจ้าไปรุ่งอรุณวันต่อมาสองแม่ลูกก็เดินทางมาถึงยังกำแพงมหาราชวังแม่จ๋าเเลอลสิจ้าแม่ลูกอ,อยากพบเสด็จพอ่อจ้าจ้าจ้โอ๊ยทำไมช่างกล้าอย่างนี้นะ ช้าๆจะลูกทหารเขาจ้องเราใหญ่แล้วลักษณะพระโพธิสัตว์องค์อาจพึ่งพายทําให้ทหารรักษาประตูวังมีจิตเมตตาแครั้งรู้เรื่องราวประกอบกับเห็นพระธรรมรงโกเมนก็เข้าช่วยเหลือให้เข้าเฝ้ายังตำหนักหลวงได้ง่ายได้ <c oughs> น่ารักน่าชังจริงๆเมื่อสองแม่ลูกเข้ามาถึงพระราชวัง ก็ได้พบกับพระเจ้าพรหมทัตแต่เรื่องก็ไม่ง่ายอย่างที่พวกเขาคิดโอ้ยตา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 ยอ่แย่แล้วเราโทษโทโทนึกไม่ถึงเลยว่าจะจู่โจมเร็วแบบนี้โอ้ยพระเจ้าพรหมทัตตกพระไทยและไม่กล้ารับว่าเคยมีสัมพันธ์กับหญิงชาวบ้านนี่ยังไงล่ะเพคะพระธรรมรงโกเมนที่เสด็จพี่เคยประทานให้น้องไว้มันยืนยันอะไรไม่ได้หรอก แหวนน,นั่นน่ะข้าทำหายไปตอนเที่ยวป่าตั้งนานแล้วเจ้าคงเก็บได้นะสิสะเสด็จพ่อใจร้ายจังทำไมพูดกับแม่อย่างนี้เมื่อพระองค์ไม่ทรงเชื่อหม่อมฉันก็มีแต่ศัจจกด์และบุญกุศลที่หม่อมฉันทํามาหากกุมารนี้เป็นโอรสพระอ,องค์เมื่อถูกโยนขึ้นเบื้องสูงก็ขอให้ร่างลอย,อยอยู่อย่างไม่ตกลงมาแต่หากไม่ใช่ก็จงตกลงมาตายซะข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแม่ของหนูด้วยนะจ๊า อยออลูกขึ้นเถิจหนูเชื่อแม่หญิงชาวป่าเวียงร่างกุมารขึ้นบนอากาศสุดแรงกุมารนั้นลอยตัวนิ่งอยู่ได้เป็นอัศจรรย์ด้วยแรงอธิษฐานเธอประนมกรถวายบังคมพระราชบิดาข้าแด่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งหมู่ชนโปรดชุบเลี้ยงข้าพระบาทผู้เป็นโอรสไว้เฉ่เช่นเลี้ยงดูคนเหล่านั้นเถิด ด้วยเดชะพระบารมีแห่งพระโพธิสัตว์เจ้าพระเจ้าพรหมทัตก็ทรงตรัสเรียกให้กุมารล,ลงมาศพพระอุระณบัตดนั้นลูกเอ๋ยพ่อจะเลี้ยงเจ้าเองหลังจากนั้นพระเจ้าพรหมทัตก็ประกาศให้จัดงานเฉลิมฉลองประกาศนามพระราชโอรสว่ากัตถวาหนะตและพระราชทานให้เป็นมหาอุปรา มมีพพ่่อออแแลลล้้วววเสด็จยัรัรบในตูกหญิงชาวป่ากับโอรสน้อยใช้ชีวิตอยู่ในวังอย่างมีความสุขจวบจนกระทั่งเมื่อพระราชบิดาเสด็จสวรรคตกุมารน้อยราชโอรสก็ครองราชสมบัติสืบมาส่งพระนามว่าพระเจ้ากัตถวาหนะครองทศพิตร,ราชธรรมจนครบอายุไข เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสชาดกจบลงพระเจ้าประเสรที่โกศลก็สบายพระไทยคืนตำแหน่งให้พระธิดาแห่งสากยวงศ์และพระราชโอรสดังเดิมในสมัยพุทธกาลสาวชาวป่ากำเนิดเป็นพระนางสิริมหามายาพระกุมารน้อยเสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระคาถาที่องค์โพธิสัตว์